นายกรัฐมนตรีชมนิทรรศการ ซึ่งเป็นการแสดงถึงแผนงานและโครงการที่คณะนักศึกษาได้จัดทำเพื่อรองรับยุทธศาสตร์ที่เสนอ มีสองจุด คือนิทรรศการที่แสดงถึงลักษณะสังคมไทยในอนาคต และนิทรรศการที่แสดงถึงกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่งคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกัน
อีกครั้งนะครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามอีกครั้งนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อย
ถ้าเราเริ่มใหญ่ไม่ได้เป็นที่ไม่ทำเหลือแล้วก็ ต้องออกเขต เอ วี รถถังหรืออะไรแล้วเราความปลอดภัยไปก่อนนึงจัดสรรแปลงขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต้องย้ายที่อยู่แต่ทำยังไงอ่ะนี่รัฐบาลมีคณะกรรมการจัดที่ดินไม่ใช่สปกให้ไปให้ไปแล้วก็ทิ้งหมด มันแก้หมด เนี่ยมันต้องแก้ปัญหาเป็นระบบนะอะไรไหมล่ะ อะไรเมื่อกี้เนี่ย ได้ฉันฟังที่พูดตรงนี้ โรงเรียนอ่ะมันคงว่างานที่ระบบการเงินคลังมีมากมีพรบการแจกเมื่อวาน กลัวลังเลวันนี้ก็อธิบายเขาได้ว่าไอ้ครับ ไม่ใช่จะต้องมีเรือโน่นเรือนี่เรือน้ำมาเพื่อลบไทยไม่ใช่ ความประสงค์ชาติทางทะเลเห็นไหมล่ะเรือใต้ที่มันเหนียว เราไม่ได้ไปรบเขาอ่ะมีให้เขาให้เขาระวังหน่อยนึงเออคุณจะมา ไอ้คนไทยก็ชอบต่อต้านมีน้ำมีไปทำไมไม่สงสารลูกน้องเหรอ มันเคย รุ่นแรกจะซื้อสิบห้าวันอันนี้ซื้อสั่งไปอีกสามสิบวันลูกน้องทรมานสามสิบวันคิดไปถึงไหน สวนทางหมดนะ ศูนย์ประสานร่วมเจไงเจ
ศูนย์ปฏิบัติการร่วม
อะไร เจ ซี เอฟ อะไรขนาด
ขณะเดียวกันก็ใช้ขีดความสามารถในเรื่องของการในกรณีพื้นที่ภัยพิบัติต่างๆด้วยครับก็คือ
นะ เออ จ้ะ มองสองด้าน
ครับ
เออ
ในพื้นที่ด้านการแล้วก็
คราวนี้ต้องไปดูไปดูกฎหมายอีกนะอีก
ครับ
ทำทำได้ต้องแกะของเก่าแล้วรื้อของใหม่ ยิงไปแล้วจะใช้ได้ไหมกฎหมายมันเป็นยังไง เนี่ยพี่รื้อทุกวันเลยนะอืมอันนี้อย่างว่าเนี่ยเราต้องค่อยๆเป็นเข้าไปบางอย่างก็รักษาไอ้ของที่มีอยู่แล้วเดิมไม่ได้อันไหนก็ค่อยทยอยซื้อใหม่มาบางอย่างเขาผลิตเองอย่าคิดไปผลิตของใหญ่มันไม่มีทางเอาเล็กๆไปก่อน ชิ้นส่วนซ่อมทำเองไม่ได้ไปลากเข้ามาไอ้บริษัทผู้ผลิต อะไรอ่ะรักษาพยาบาลอาหาร อะไรสี่ห้าอย่างอ่ะ เราเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้ไงก็เราทำเป็นนำไปสู่การ สร้าง S-curve เดิมห้าอย่างอุตสาหกรรมเดิมใช้หุ่นยนต์มันต้องคิดไปตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นการลงทุนวันนี้ที่มาลงทุน บี โอ ไอ มันต้องมาใหม่ทั้งคู่ มันเขาถึงจะให้
ทุกอย่างทั้งหมดจะต้องรองรับให้มีการเชื่อมโยงทั้งสี่รูปแบบที่เราเลือกมาไม่ว่าจะเป็นรถไฟท่าเรือท่าอากาศยานแล้วก็ทางหลวงพิเศษระหว่างจังหวัด ทั้งหมดเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงและเข้าถึง ครับผม
ใช้เงินเท่าไหร่ตรงนี้
ทั้งหมดนี้นะครับ ตัวดำของประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยผมแบ่งเป็นสี่
อ่ะใช้
เป็นสี่ช่วงครับ
สี่ช่วงทั้งหมดใช้เงินเท่าไหร่
นอกจากที่กล่าวแล้ว
เพราะว่าค่ะเอ่อถ้าในเรื่องของทุกอย่างท่านมั่นคงมั่งคั่งอยู่ที่คน
คุณค่าเกียรตินิยม คน
ทำยังไงจะไม่ใช่มองคุณภาพอย่างเดียว ต้องมีคุณค่ามีความดีงาม
แล้วมีเยอะไหมตอนนี้
ตอนนี้ท่านเป็นแบบอย่างได้ เพราะฉะนั้นในเด็กรุ่นใหม่ต้องมีเป็นภาพลักษณ์ค่ะใช่
ชัดตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ทำยังไงให้คนที่จะไปเสริมสร้างเรื่องธรรมาภิบาล ตรงนี้สำคัญที่สุดมันเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศอะค่ะท่าน
ใช่ พวกนี้พูดเนี่ยได้หมดแต่ทำเนี่ยมันยาก
ทำก็ต้องเริ่มจากครอบครัวค่ะท่าน
เพราะมันต้องใช้
แล้วก็เริ่มจากระบบ
ครอบครัวชุมชนโรงเรียน
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ไปไหน
ค่ะ
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรกำหนดให้การดูกิจการและศึกษาภูมิประเทศเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ที่นักศึกษาจะต้องร่วมกิจกรรมด้วยทุกครั้งสาธิตปฏิบัติการของหน่วยดังกล่าวด้วย การดูกิจการและศึกษาภูมิประเทศภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดต่อ